สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยอีกเช่นเคยค่ะ มาแล้วค่ะ เลขวิ่งบนตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะบางคนเพิ่นยังบ่เห็นนะคะ เดี๋ยวย้อนสถิติย้อนหลังให้เบิ่งค่ะ เข้ามาแล้ว 14 งวดติดยังไม่พลาดนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ มื้อวานก็ได้เบิ่งเลขหลักร้อยตัวเดียวไปแล้วนะคะก็ถือว่าดีอยู่เด้ค่ะ เมื่อวานก็มีคนเบิ่งหลายอยู่เนาะ เข้ามาแล้ว 12 งวดติดเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้เป็นเลขวิ่งบนอย่างเดียว โตเดียวค่ะ เข้ามาแล้ว 14 งวดติดๆเด้อค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งตั้งแต่งวดที่แรกจนฮอดงวดที่ 14 เนาะเข้ามายังบ่หลุดค่ะท่านผู้ชมตั้งแต่เพิ่นให้มางวดที่แรกๆอีหลีนะคะเอาหนูไปเขียนงวดให้หยังวะตั้งแต่เพิ่นให้มางวดที่แรก งวดที่ 1ให้มา0เม็ดเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชม ให้0เม็ดเดียวเลขออกงวดนั่น605ค่ะ นี่ เข้าที่0เด้อเป็นเลขวิ่งบนอย่างเดียวท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะคะ ส่วนงวดที่ 2ค่ะให้มา0คือเก่าค่ะ คิดถึกเข้าที่0บ่รู้ว่าสิเป็นหลักหน่วยหรือหลักสิบนะคะ มันสิเข้ายุงซีตลอดแต่ว่าเป็นวิ่งบนอย่างเดียวหั่นนะงวดที่ 3ค่ะให้5ค่ะ ออก453ค่ะ ก็เข้าไปที่5นะคะทีนี้งวดที่ 4นะคะ ให้7ค่ะ เขาหลักร้อยค่ะงวดนี้ เข้าที่หลักร้อยเลยงวดนี้ นี่มีงวดเดียวค่ะที่เขาหลักร้อย ที่นี่งวดที่ 5ค่ะให้มาเลขที่เลข8นะคะ ออก478ค่ะท่านผู้ชมกับเขาที่8นะคะสำหรับสายวิ่งสายเหนื่อยเอาใจนะคะ ผู้ใดมักวิ่งนี่วิ่งไปเลยค่ะท่านผู้ชม หรือว่าผู้ใดมีตัวจับคู่เด็ดๆก็เอาสามารถเอามาจับเป็นคู่กันได้นะคะ ส่วนงวดที่ 6ค่ะเพิ่นให้2เด้อเนี่ยให้2มันออกที่812เข้าที่หลักหน่วยค่ะ ทีนี้งวดที่ 7ค่ะ งวดที่ 7ให้0ค่ะ งวดนี้กับเขาอีกค่ะ ออก202ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เห็นชัดอยู่เนาะตัวใหญ่บ่ค่ะ บางคนก็ว่าบ่เห็น บางคนก็ว่าตัวน้อย <coughs> งวดที่ 8ค่ะ ให้4นะคะ ออก446งวดนี้โอ้เข้า2ตัวเลยค่ะท่านผู้ชม เข้าต้อง2ตัวน่าจะมีกำไรกำทุนกันนะงวดที่ 9เด้อบัดนี้ให้5ค่ะ ให้5ออก951ค่ะ เข้าที่5 ต่อไปงวดที่10ค่ะ ให้9ออก2ตัวอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ได้กำไรกำทุนหลายอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ต่อไปเรามาเบิ่งงวดที่11เนาะค่ะ งวดที่11นะคะ เดี๋ยวเอานี้มาปิดไว้ก่อน เพราะว่าใจบุญก็ลงเขียนไปก่อน งวดที่11ค่ะ ให้9นี่ค่ะ ให้9นะคะ ออกที่097เข้าที่9ค่ะ นี่โอ้งวดนี้เพิ่นที่จะถือมาตลอดนะเพิ่นอยู่ในแบบว่าโทรมาถามใจบุญตลอดนะเพิ่นสิถือตลอดเลยค่ะคันเลขวิ่งนี่บ่พลาด วิ่งอย่างเดียวนะคะ ส่วนงวดที่12ให้7ค่ะ นี่งวดนี้หนูก็ถือหลายอยู่มันออกเป่าเนาะเพราะว่าหนูซื้อ757เพราะว่าเพิ่นให้มานะคะหนูสิจับเอา วันนี้งวดที่13ค่ะให้4ค่ะ อันนี้ก็ได้กำทุนหลายค่ะ ออก2ตัวเลยค่ะนี่ งวดที่14ล่าสุดที่ท่านผู้ชมในเบิงงวดเมื่อกี้นะคะ ที่เพิ่นให้9เนาะ นี่ ก็เข้า9 2ตัวเลยได้กำไรค่ะอุ้ย รอรุ่นงวดนี้ค่ะ ให้มาแล้วนะคะ แต่ยังไม่เปิดให้ดูนะคะเอาคุณพ่อคุณแม่ลองไปเบิงคลิปย้อนหลังทางช่องใจบุญเบิงนะคะ เลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะ เป็นเลขวิ่งบนตัวเดียว ของคุณแม่ท่านหนึ่งเพิ่นบ่อยากให้ออกนามหรอกค่ะเพิ่นสิให้แต่ตัวเลขมาให้เพิ่นก็เอาสูตรมาอยู่แต่ว่าหนูเฮ็ดบ่เป็นหนูก็เอาแต่ตัวเลขมาแบ่งปันพ่อๆแม่ๆ FC นะคะ เฮามาเบิ่งงวดนี้เด้อ คือมาแปลกหมู่แท้เขาเจ้าให้8เบิดที่สิว่า8นำกันบ่ท่านผู้ชม8งวดนี้เป็นตามาอยู่ดิเป็นตามาบน เป็นตามาบนเลยล่ะ <coughs> คันให้8มา เสี่ยเล้งมันก็มั่นใจแฮงค่ะท่านผู้ชมอัด82บนเม็ดเดียวค่ะ ถ้าออกนี่อย่าว่าแต่10ล้านเด้อค่ะเมื่อกี้เพิ่นก็ได้หลายล้านแล้วเพิ่นฟัน97เม็ดเดียวเนาะ เหมาให้เบิดเทิงขอนแก่นเทิงอุดรทั้งเลขมันนี่ก็อันมาแล้วเด้อค่ะเลขติด 85เลขติด8ตอนนี้ที่เจ้ามือที่บ่รับอีหลีก็คือ อิหยังก็ล่ะ85 58 82 28 80 08แล้วก็8118เด้อค่ะท่านผู้ชมที่เจ้ามือปิดลับแล้วก็เลข3ตัวตามที่กระแสมาที่เจบุญไปเบิ่งนะคะ ก็คือ889 886นะคะอ๋อหนูก็เลยว่าเอามาตรงกันกับเลขน้องใจบุญบอกเลขตัวนี้น้องใจบุญบอก689หรือว่า6889นะคะท่านผู้ชมเขาสิได้เห็นในคลิปแล้วเนาะที่หนู ถ่ายคลิปเพิ่นฟ้อนรำแล้วก็เพิ่นสัมภาษณ์แต่ว่าก็แปลกเด้ค่ะท่านผู้ชมถามยามได้เพิ่นก็สิบอกว่าตัวเก่าเลขออกอะไรลูก689 689อยู่นั่นล่ะแม่ บัดนี้ได้ก็ว่า89 89จังซี่แม่ค่ะท่านผู้ชมโอ้ยเทวดาน้อยของหนูนี่สุดยอดอยู่เด้บอกตั้งแต่ 89งวดพุ่นมาแล้วก็มาบอกเก้าบอก79งวดนี้บอกก็ถือว่าเป็นเลขแค่เพิ่นบอก6889ก็สิมี68 88แล้วก็89ตัวเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาเฮามาเบิ่งงวดนี้ค่ะ <coughs> ให้มาแล้ว แทนแทนแทน แทนแทนแทนค่ะงวดที่15ให้7เม็ดเดียวเด้อค่ะ รอลุ้นว่างวดนี้จะมาหรือจะหลุดนะคะเข้ามาแล้ว14งวดติดๆเลขวิ่งบนอย่างเดียวเด้อ อ่านผู้ละอันเด้อค่ะกับเลขวิ่งเงินล้านนะคะเลขวิ่งเงินล้านน่าจะเป็นมืออื่นค่ะเลขวิ่งเงินล้านที่เมื่อกี้ให้9กับ0เด้อเพิ่นกะถามมันก็มาหลายว่าเป็นอันเดียวกันบ่ไม่ค่ะ คนละอาจารย์ค่ะ คนละอาจารย์เด้อแคปหน้าจอแม่คันมักติด7ก็ซื้อ78 78ไปเลยถามว่าตอนนี้ที่หนูทุ่มหนักๆก็จะมี89 85แล้วก็82ค่ะท่านผู้ชม มี3หางนี่เด้อลองฟังเบิง ลองเอาไปเสี่ยงเบิง ฝันดีอยู่เดี๋ยวมื้อนี้สิเฮ็ดคลิปความฝันสู่พ่อๆแม่ๆตีซอยกันนำค่ะฝันตองวดฝันตองวดแล้วก็มาเสี่ยงเลขปู่ชีปะขาวนั่นล่ะตามที่น้องเจบุญได้เว้าในคลิปเนาะแล้วก็ฝันดีแฮง โอเค นี่เด้อค่ะแคปหน้าจอไว้ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเฮาบ่ฮู้จริงว่าเลขสิออกตัวใดหรือบ่ออกเด้อค่ะ บ่มีผู้ใดรู้ เลขเพิ่นเอาใส่ทุกลูก
เลยบ่
สิดับตัวใดหรือบ่ดับเฮาบ่รู้เด้อค่ะ
อ๋อที่มันมีเสานี่บ่
เอาแคปไว้ค่ะแม่มักเลขติด7ก็อาจจะเป็น78บ่78 72บ่จังซี่บ่คือบ่ค่ะเนาะ ลองไปเปิดเบิ่งย้อนหลังทางช่องใจบุญพาโชคเด้อค่ะพ่อๆแม่ๆค่ะ นี่ละมีสองหน้านี่ละเอาแคปหน้าจอไว้แล้วเอาไปเบิ่งเปรียบเป็นสถิติเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ นี่ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะเลขวิ่งบนอย่างเดียวให้มาแล้ว14งวดติดๆรอลุ้นงวดที่15นะคะว่าจะแตกหรือจะหลุดจังใดนะคะแต่คิดว่างวดนี้น่าจะ มาอยู่ค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าน่าจะมาหลักร้อยเพราะว่าสูตรหลักร้อยเพิ่นก็ให้7 3ตัวนี้มัก782ไหมคะ นี่มันมักมากคู่กันอยู่ตัวนี้นี่เด้ งวดที่4นี่มันออกมา782คือสิมาอีกงวดนี้บ่คืออันแท้ แล้วก็มีเลขมีที่มา บ่แม่นเลขลับเลขลับสายในนะคะเพิ่นให้มาชุด3ตัวตรงๆ4หางเด้อค่ะท่านผู้ชม ลองเบิ่งว่างวดนี้จะแตกอีกบ่แต่ว่ากระแสมาแห้งค่ะเดี๋ยวรอเบิ่งเดี๋ยวเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้กับเวลา10นาทีแล้วนะคะ เอาบ่มีหยังหลายก็ขออวยพรให้แม่ๆ FC ถูกหวยรวยเบอร์ ประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ให้ถืกคืองวดเมื่อกี้นี่คือเก่าค่ะ เป็นงวดที่ 2 ของปีเด้อค่ะพ่อแม่ ตอนนี้อากาศก็เริ่มร่มมาอีกแล้วค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ